สวัสดีค่ะกลับมาพบกับติ๋วร้าน Madam classic ค่ะ วันนี้ติ๋วมีน้องใหม่นะคะ ชื่อว่าน้องออยค่ะ เราไปพบกับเขากันเลยค่ะ นี่เลยค่ะ นี่ชื่อน้องออยนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อน้องออยค่ะ เป็นน้องใหม่จากร้าน Madam classic ค่ะ
อ้าวแล้ววันนี้มีอะไรมานำเสนอให้กับลูกค้าของร้านมาดามคะ
วันนี้นะคะ หนูสนใจกระเป๋าทรงโดมค่ะ คุณแม่ช่วยหยิบให้หนูหน่อยค่ะ หนูหยิบไม่ถึง
อ่าเดี๋ยวช่วย present ให้กับลูกค้าของมาดามเลยค่ะ
ได้ค่ะสำหรับกระเป๋าใบนี้นะคะ ทรงโดมนะคะ สี brown black นะคะ ตัดกับสีแดงสวยๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับฐานกระเป๋าค่ะ อยู่ที่ สิบสาม นิ้วค่ะ ลูกค้าค่ะ และตูดกระเป๋าของน้องนะคะ ความพิเศษของเขาค่ะ จะมีหมุดสี่จุดด้วยกันค่ะ กันกระเป๋าเปื้อนนะคะ นี่เลยค่ะ สี brown black ตัดกับสีแดงแบบนี้นะคะสำหรับกระเป๋าทรงโดมใบนี้นะคะ ลูกค้าสามารถถือแบบนี้ก็ได้ค่ะ หรือลูกค้าจะคล้องแขนแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือลูกค้าสามารถ crossbody แบบนี้ก็ได้ค่ะสำหรับรุ่นนี้เขามี crossbody มาให้นะคะ อ่า crossbody ของเขาค่ะ จะเป็นสายหนังนะคะ สายของเขาค่ะ สามารถปรับระดับสั้นยาวได้นะคะ สายเป็นสีแดงแบบนี้เลยนะ ส่วนด้านหลังของเขาค่ะ ลูกค้า ด้านหลังของเขาจะมีช่องซิปนะคะ หนึ่งช่องการใช้งานค่ะ เป็นช่องการใช้งานได้จริงนะคะ และความน่ารักของเขานะคะ นี่เลยลูกค้าคะ ป้ายแท็กของเขาค่ะ จะเป็นโลหะสีทองปั๊มโค้ดแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าสวยเก๋น่ารักมากเลยค่ะ ห้อยอยู่ด้านหน้ากระเป๋าแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันเลยดีกว่าค่ะ ด้านในของน้องจะเป็นแบบไหนเอ่ย ด้านในของน้องนะคะ จะเป็นช่องโล่งๆแบบนี้เลยค่ะ ซับผ้าสีแดงนะคะ ลูกค้าค่ะ ส่วนตรงนี้ของเขานะคะ จะเป็นช่องซิปนะคะ ลูกค้าให้อีกหนึ่งซิปค่ะ สามารถใช้งานได้จริงนะคะ น้องสามารถใส่กระเป๋าสตางค์ได้นะคะ กระเป๋าสตางค์คล้องมือไซส์ L ของทางร้านได้นะคะ ลูกค้าค่ะ และสามารถใส่โทรศัพท์ได้ด้วยนะคะ ตรงซิปของเขาค่ะ จะมีให้ จะมีให้ถึงสองแบบแบบนี้ด้วยกันเลยนะคะ ลูกค้าค่ะ แบบนี้เลยค่ะ ทรงการใช้งานของน้องจะประมาณนี้เลยค่ะสำหรับทรงนี้นะคะ ทรงโดมที่ออยอะสนใจนะคะสำหรับทรงโดมนี้มีกี่สีคะคุณแม่
แน่นอนค่ะว่าร้าน Madam classic เราไม่เคยมีแค่สีเดียวนะคะ เดี๋ยวตามติ๋วมาดูเลยค่ะ นี่เลยค่ะ สีของโดมนะคะ ตามนี้เลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ที่ร้าน Madam classic ของเรานั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ติ๋วและน้องออย ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ แล้วฝากติดตามคลิปถัดไปของร้านมาดามด้วยนะคะ บ๊ายบาย